บายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนอุ้ยหน้าตา กำลังสิไปอั่นดำหน้าสวยปะทบอยพี่น้อง ได้สุดงามไปฝากอันสาวเอื่อยพี่น้อง มีแต่สุดแบบ คันใส่พวกผ้าเหลืองกับผ้าพาหัวตายเลยนะพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่พื้อแล้วเนาะไปให้สาวเอื่อยเพิ่นพื้อให้เบิ่งพี่น้อง เขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นอาเอื่อยพี่น้อง อุ้ย ลืมหมวก ประมาณหกสุดเจ็ดสุดนะพี่น้อง สุดเซ็กซี่ทั้งนั้นพี่น้องเลย ไปว่าเพิ่นใส่เนาะ เพิ่นผู้มักใส่สายเซ็กซี่ ช่วยเติมแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิเก้าโมงแล้วบ่นี่ เผื่อมาทาเฮ็ดเผื่อขี้ขาวขี้น้ำเนาะพี่น้อง เผื่อไปอีก บ่แล้ว หนทางพี่น้อง หนทางแบบสุดยอดเลยพี่น้องทรหด โตโตโต พระราชขึ้นมาแม่นปลาคาบดินโลดพี่น้อง โคตรโพ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ กระโดดให้มีแต่อยากซนกับอยากซน โซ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  เจอยาพอยากู้อีกแล้วพี่น้อง ถ้าว่าเจอยาพอยากู้โศกมาน มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะเอ้ย อ่ะเอ้ยเอ้ย มาพื้อเบิ่งสูตรข่อยแหน่เขาเอามาให้นี่
สบายดีปะลุง
<laughs>
เบิ่งสิไปห้องแพตตี้
ยายเงื่งว่าซั่นคันมึงได้ง่ายๆนี่กูจะให้มึงได้คือลูกแปดว่าซั่น <laughs> โอ้ยบ่ไหวดอกยายว่ะ ได้กันยากๆซะ ไปกะสะออนคันใหญ่มากเลยมีแต่ผู้สะออนโลด เอาอีกเด้อผู้หนึ่งได้ผู้นี้ก็เอาอีกผู้หนึ่งอันนี้ก็ให้มันครบแปด พอแล้ว
ร้านบวยแล้ว
<laughs>
ร้านสิปิดแล้วปะลุง
ร้านบ่ไหวแล้วร้านสิปิดแล้วได้พุ่นละเศษมันบ่
นี่น้ำห่างแท้เอาเขา ร้านก็บ่คิดบ่พันเนาะว่าเจ้าของสิมี เพราะว่าร้านก็กินยาคุมแล้วก็มีเลือดออกมาอยู่ตลอดบ่แล้วเพราะว่า
ให้เอางามเขาก็เลยให้ดำหา ข่าวค่ะข่าวค่ะ
หากินยาคุมน่ะกินประจำบ่
ร้านเก็บไปท้อง ก็กินเลย ร้านก็กินบ่แล้วว่ายาคุมมันเป็นเม็ดซี่คือครีมเด้
เออ
มันก็จะว่ามันมันเบิดคุณ
นั่นน่ะกกเขาผู้ได้ลบมันไปแปลงเดียว
ร้านก็ไปซื้อเอาจอก
ยาคุมหยังโครงการบ่
ยาคุมมัน ในลูกอ่อน
โอ้มันเป็นของโครงการคือยาคุมแม่ลูกอ่อนแล้วมันเบิดคุณแต่โดนแล้วตั้งแต่เราไปถามอยู่โรงหมอพู้น
โอ้ยมันบอกอัน คน ไอ้ยาแม่ลูกอ่อน แบบ
เพราะว่าโดนัทยังกินนมเด้ช่วงนี้
มันบ่ได้บอกว่ากินแบบใด ที่ผมก็ว่า
บ่
ถ้ามากินอยู่เรือนมาเฮาอยู่มันก็ไปกันมา
เพราะว่าร้านก็เคยกินอยู่ กินแอนนา
เราบ่ได้กินยาคุมแม่ลูกอ่อนได้เฮา
กินของแอนนาผัด
หมายยาคุมธรรมดาปกติหนวดลงแล้ว
ชักยา
บ่มีแม่ลูกอ่อนแม่ลูกแก่ได้
สิเป็นยังเฮาลูกบ่ได้กินนมเฮา
เนาะเฮาลูกเฮาบ่ได้กินนมเนาะ
เอาลูกกินนม
ว้าวเลยพี่น้องป้านะยังบ่ได้เสือได้ถ้าแต่ทุกเดือน ย่านพี่น้องเอ้ยบ่ไหวได้ ท้องมันแฮงก็หากะอันนั้นเนาะ
น้องเหมือนแน่
ได้สูตรมาให้อาพี่น้องประมาณหกสูตรเจ็ดสูตรนี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้องอู้ขอบคุณเลยล่ะ
มา มาว่าให้อาใส่พี่น้องว่าให้อาใส่แรดขี้ตม
Oh my god ขอบคุณค่ะมาพี่น้อง
มีแต่สูตรเกาะอกแล้วก็มีซ้ายพร้อมจักสิลงคุณอาหรือบ่อย่าให้พื้อเบิ่งเด้
โอ้ตอนแรกสติลงเลยจ้า
บ่เลือกเมื่อหาเออดึงขึ้นมาดูหาสุดมันมันสิเป็นแบบเกาะอกขยันมันบ่พอดีเจ้ามันมีสีบหลังแต่มันยืดยืดได้
น่าจะได้อยู่นะ โอ้ยตายละ มันจะเป็นกี่ฉันบอ
เอาพาดพาดแล้วเลือกมึงดูสีแดงอีกสุดหนึ่งมันจะเป็นซ้ายตัวนะ อย่าเอามาแล้วเราโอ้ยจักสิเอาไปภายนอกเราอ่ะโอ้ยก็เลยว่าคันมุยไปเอาเรามาว่าสิมาให้อาเอื้อยใส่ว่าเพราะเพิ่นได้ถ่าย
โอ้ my god อันนี้มีสาย
คลิป
อืมมาเป็นยางตัวนี้ครับก็สิพับมันขืนใส่กี่เอา
ก็สิจะ
ใส่ได้ดีใครกี่หมดจะสิ
บ่เห็นได้อันอันอา
นี่
ดึงเออมันสิหัดสะโพกเจ้าบ่มีท้องเฮาว่าพอดีงามค่ะ
อุ้ย
พอดีเป๊ะเลยค่ะ
ขอบคุณเลยล่ะ ชอบชุดคล้ายๆกัน ชุดนี้คืออะไรอ่ะ
ส่วนนี้จะเป็นเกาะอกใส่ต้นผ้าเหลือมเด้อแต่สิได้ตาย
แต่ถ้าแต่แต่อันเยฟ้าท่าผม
เออใส่ต้นพดตกผ้าเหลือม
โอเคอยู่นะ เอาทรายปมีบอก
ซ้ายบ่มีเขาเอาซ้ายมันออก
อืมมันได้สิอยู่แต่เออป้าบงาม
น่าสิอยู่อยู่ดอกฮะ อันนี้สิเป็น
อันนี้ไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ก็คือ
เหลือม
เหลือมฝ่าฝนสองสุดในใส่กับฝ่ากับฝน จะใส่ดูมันมีชุดหลามไหม
บ่มีได้อาเอื้อย
มีแต่ก็โอ๊กอย่างเดียว
เออมีแต่กอเอิกมันเป็นสูตรอันดาวเต้นเขาว่าซั่น
โอ้ดาวเต้น
เออเป็นสูตรดาวเต้นเขา
แล้วฉันจะพับมันขึ้นแล้วฉันจะไปเต้นโอ้ได้อยู่นะ
พอได้อยู่บ่พอได้เปลี่ยนกันเนาะ
โอเคขอบคุณนะ
พอได้เปลี่ยนกัน
พอได้เปลี่ยนกันแบบว่า พอได้เกิดที่ตกนะ
<laughs> แมนแมน
ไฮไลท์สุดคือชุดไหนชุดนี้เนาะ
<laughs> ชุดนี้แหละเอาเท้าจะจะไปใส่จังได <laughs> มันมันจะโผล่ไหม
ใส่ยังไง ใส่ยังไง
<laughs> ทางหลังอ่ะนะ
อะไร โอ้
ทางหน้าจะเป็นทางนี้ เป็นแบบสวมเลย
มันใส่ยังไงอะ
<laughs> ซบเลยเด้ซบซบลงเลยโลด
โอ้ตายแล้ว
ว้าวหลังอยู่ได้
พี่น้องมันมีแบบอะไรคือ แท็บกี่ด้วยอุยตายเลย
<laughs>
สุดท้ายว่าซะ ขอบคุณละลายด้วยค่ะอุ้ยตายละ
สุดนี้สิเป็นแบบเรียบร้อยแน่อันนี้
อืมแบบเรียบร้อยนี่แหละ
เออสุดนี้เรียบร้อยแต่มิดส่วนหลายมีแต่สิมิดเกาะอกนะเกาะอกเบิดเลย
สุดดาวเต้นเนาะธรรมดา
เออเขาเจ้าสุดดาวเต้นเขาเจ้า
ขอบคุณละลายค่ะ
พอได้เปลี่ยนกระหนุ่งอ่ะเอ้ยเก่าแน่กะสร้างมัน พอได้เปลี่ยนกระหนุ่งแรดขี้ต้ม
โอ้ย ก็ได้อยู่นะ อืมมันยืดก็ได้อยู่
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสุดสวยๆนะคะ
ระดับหน้าไอ้
น้องสวยคนสวยเอามาให้โอ้ยขอบคุณเลยค่ะ
พอได้ใส่เปลี่ยนกันไอ้
หาเลือกใส่ก่อน มีแรกฉันต้องใส่สีแดงก่อนละแล้วก็ใส่สิ้นแน่นอนสิเอาตัวไหนดี
เจ้าก็เจ้าเจ้าก็ลองใส่แต่นะซะก่อนลองใส่แต่สูตรพอมันยืดมันสิดึงลงเพียงได้บ่ใส่กับกระตูนะ
เอาเพียงหัน
เออมันดึงลงได้มันเป็นสูตรยืด
โอ้น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะลองดู ขึ้นไปก่อนนะคะขึ้นไปหน้านาก่อน
จ้า เอาเมียนใส่ไว้ใส่ ถ่ายคลิปมาแหละ
เอาไว้เอาไว้ใส่ถ่ายคลิปนั่นแหละแต่ไปใส่โยกผู้ชายไม่ได้เลยเขาจับจี
<laughs>
ไม่ไหวอ่ะ ไว้นี่ก่อน
เขาว่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลืมอีกไปไม่ลืมหรอก ขอบคุณหลายๆสำหรับชุดสวยๆค่ะน้องสุ
จ้า
ลงดำหน้าต่อค่ะพี่น้องค่ะ
ปะ ลงดำหน้าต่อ เอาก็สิลงดำกันแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืมทางนั้นก็ดีคุณพ่อลูกเจ็ด เก่งขนาด
จือน้องไผ่ปะลุง
<laughs>
แต่ ฝากบอกให้บลัดมาดำนาซอย
เขาเป็นน้องไผ่บ่
แล้วแล้วเนาะ
บ่ เจ้าบ่จื้อน้องไผ่ใช่บ่
เมียบอกจังหุ
เอาลูก
แล้วบ่นาน่ะ
แล้วแล้ว เพิ่นเพิ่นเอาลูก
เออเพิ่นเอาลูก
คุณไปใช้บ่ได้ดอกช่วงนี้เป็นค่าของ
อืม กระดูกทับเส้นเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้ดอก
บ่ลัดนะบ่
เออ ถ้าสิว่าสิเอิ้นเพิ่นใจ อันก็สิเปลี่ยนเป็นสื่อใจน่ะก็หมอเพิ่นท่วงว่าสื่อหลัดน่ะมันมันบ่หังบ่มีเฮ็ดหยังมันกะลาดเบิดมันคัดมันควงว่าซั่นก็เลยเปลี่ยนเป็นใจ ก็จะว่าเอิ้นใจกันเบิดบ้านเบิดเมืองนั่น บ่ น้องพ่อ เออ อุ้ยว่าวไทยอีกออนซ้อนเด้ ยูกิเอ้ย ยูกิเพชรประกาย
สบายดีคุณลุงแม่ป้าจ้า
กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาดำนาน้ำบ้านสีเขียวคือเก่า นอกจากว่างัวควายกินข้าวเบิด <laughs> อิหยังก่อนนะไอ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 แคน
สบายดีปะลุง
นาน่าเจ้าคือเป็นนั่นน่ะลูก
สบายดีปะลุงไหม สบายดีพอลุงแม่ป้า
อืม เลยโอ้ ฮะ นาน่าไอมินนี่บ่ลูกได้ต้นเดียวเซสู้เซโซลงไปบ่ลูกสิเป็นตลอดอยู่ลูก นาน่าเมาเหล่าต้นเดียวเซลงไปแล้วนี่ ต้น ต้นเอ้ย โอ้ยสั่งเด้ ไม่อยากยิกมึงได้เต้น กีในเฮียนนั่งแล้วดื้อบอยเว้า ทั้งนั่งทั้งคานทั้งอยากลุกอยากยืน
อันนี้ก็มีแต่อยากนั่งกินยืนเยอะอย่างมีแต่บื้นลงนั่งนั่งแล้วก็เอาหัวตีนเจ้าของใหม่ครับ
<laughs>
ว่าอะไรเนี่ยมึงหนา
กัดแก้มมันน่ะหึนเด้ หึนหึนหึนให้เด็กหน่อยเลยหึน อ่ะพี่น้องเอ้ยลงดำหน้าก่อนสวยเลยมาโฆษณาขี้เกียจเป็นเป๊ะยุ่งได้ลงอยู่